สวัสดีเจ้าเราปักหมุดกันที่จังหวัดแพร่เป็นที่แรกจังหวัดที่แบบเป็นแหล่งทอผ้าใหญ่เลยนะคะ
ข้อ ใช่ เป็นจังหวัดที่มีอุตสาหกรรมทางด้านการทอผ้าซิ่นตีนจกที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ถ้าพูดถึงทุกคนก็จะต้องรู้จักดีนะครับกับอำเภอลองจังหวัดแพร่
ใช่แล้วทุกคนจะมักจะได้ยินแบบว่าผ้าซิ่นตีนจกเมืองลองอะไรเงี้ย่
ใช
รอบเนี้ยพามาดูแล้วนะคะทุกคนก็เลยมาปักหมุดที่นี่ค่ะโกมลผ้าโบราณพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณนะคะของอาจารย์โกมลพานิชพันธ์ค่ะตอนนี้เรานัด
ครับ ตอนนี้เรานัดอาจารย์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ
นัดอาจารย์ไปหรือยัง อ่าเราจะขึ้นไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันนะคะ มาอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กับอาจารย์โกมลพานิชพันธ์ค่ะ
โกมลพานิชพันธ์นะครับ ถ้าพูดถึงว่าในวงการเกี่ยวกับผ้าล้านนาครับ ก็จะต้องมีมีชื่อของอาจารย์โกมลที่เราจะต้องนึกถึง แล้วก็ถ้าเรามาที่อำเภอลองจังหวัดแพร่เนี่ย ถ้าไม่มาพิพิธภัณฑ์แห่งเนี้ยก็ไม่ได้นะ
ถือว่ามาไม่ถึงอำเภอลองค่ะใช่ยิ่งถ้าเกิดใครที่ชอบเรื่องผ้าเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงจริงๆต้องมาแบบว่าเริ่มที่นี่ก่อนนะคะ
มาไม่ถึงใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องแรกนะคะเวลาเข้ามาพิพิธภัณฑ์ก็จะมีจุดให้เดินเข้าเป็นประตูแรกนะคะมาถึงห้องแรกเดี๋ยวจะเรียนเชิญอาจารย์พาชมหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับได้ครับ
อ่า
ครับอย่างห้องแรกก็เป็นห้องที่เราจัดแสดงภาพจิตรกรรมวัดต้าม่อนนะครับ
ห้อง ค่ะ ค่ะ
ความสำคัญของจิตรกรรมชุดนี้คือสื่อถึงการแต่งกายของคนเมืองรองในอดีต
อื
นะครับ
มค่ะ
บังเอิญว่าภาพเขียนชุดนี้ เป็นศิลปินคนคนเดียวกับวัดภูมินทร์นะครับที่ว่าที่วาดวัดภูมินทร์ก็จะเป็น ชาติพันธุ์ไทยลื้อเนาะถ้ามาวาดที่เมืองรองการแต่งกายทั้งหมดก็จะเป็นไทยยวนแบบเมืองรองครับ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็ภาพชิ้นนี้ก็เลยเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าผ้าเมืองรอง
ค่ะ
มีอายุประมาณเท่าไหร่ เพราะภาพเขียนพวกนี้อายุประมาณเกือบสองร้อยปีเพราะฉะนั้นผ้าเมืองรองจะต้องมีอายุมากกว่าภาพจิตรกรรมครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าเรามีหลักฐานอายุของผ้าได้ชัดเจนครับ
อืม มากกว่านั้น ค่ะ
อืม
ดูจากการดูผ้าซิ่นเนาะซิ่นตีนจก
เรื่องราวที่ปรากฏในภาพนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
ก็เป็นเป็นวรรณกรรมพื้นบ้านนะครับในเรื่องก่ำกาดำกับแสงเมือง
อ
ค่ะ
หลงถ้ำครับ
ืม
อื
อืม
ม
อย่างก่ำกาดำนี่ก็เป็นเรื่องของคล้ายๆเป็นเรื่องสังทองนะครับภาพเป็นของภาคกลางที่ลูกเกิดมาตัวดำอัปลักษณ์แล้วทีหลังมาเนี่ยก็ก็ถอดเงาะออกมาก็เป็นทองคำ
ค่ะ อื ม อ่
อื
อะไรประมาณนี้
าอ่
แต่สิ่งที่สำ
ม
า
คัญคือในการดำเนินเรื่องทั้งหมดเนี่ยครับตัวละครก็จะนุ่งผ้าซิ่นตีนจกแล้วก็แบ่งตามฐานะต่างๆมาเป็นชาวบ้านเป็นเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่
อืม อื
อืม
โอกาส
ค่ะค่ะ
ม อืม
มันก็เลยเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าคนเมืองรองเคยใช้ผ้าในโอกาสต่างๆยังไงบ้างครับ
ครับ แล้วตัวจิตรกรรมตอนนี้จริงๆอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
จิตรกรรมตัวนี้เป็นจิตรกรรมที่เราถ่ายจากของจริงจากวัดต้าม่อนมา ปัจจุบันนะครับภาพชุดนี้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไร่แม่ฟ้าหลวงที่จังหวัด
ไล่ไม้ฟ้าหลวงใช่ไหม
อื
เชียงรายครับ
ม
ซึ่งถูกผาติกรรมมาไว้ที่นั่นครับ
ยังไปชมได้ใช่
อื ม
ไปชมได้ครับแล้วก็ถ้ามาที่เมืองรองเราก็จะมีการจำลองโดยที่ว่าถ่ายเหมือนจริงนะครับ
ไหมครับ อืม
ซึ่งเป็นลักษณะสี่ด้านของวิหารไว้ทั้งหมดเรียบร้อยหมด
อ๋อ
อ๋อ
โดยใช้เทคนิคการถ่ายด้วยฟิล์มสไลด์แล้วก็มาอัดลงเนื้อไม้
อืม
ขนาดเหมือนจริงขนาดสองภาพนี้ขนาดเท่าของจริงนะครับส่วนด้านในนี้เราย่อส่วนหนึ่งในแปดแต่สมบูรณ์ทั้งสี่ด้านของวิหารนะครับครับ
อ๋อ โอ้โห
ด้านนี้ก็เป็นวิหารด้านนึงเป็นด้านทางเข้านะครับสีดำนี่คือประตู
อ่า
ทั้งหมดเราย่อลงหนึ่งในแปดนะครับซึ่งในในภาพเขียนจิตรกรรมชุดนี้มันจะมีภาพสำคัญอยู่สี่ภาพนะครับซึ่งคิดว่าจะเป็นตัวเอกหรือว่าอาจจะเป็นสปอนเซอร์ของการสร้างภาพจิตรกรรมชุดนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อน้อยสิทธิวงศ์นะครับ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นผู้ชายลักษณะการแต่งกายแบบจีนเสื้อจีนแต่ก็ยังใช้บุหรี่ขี้โยแบบคนพื้นเมืองอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งพับเพียบชื่อว่าอีนางสีเวยครับ
อืม อืม
เป็นภาพที่ดังมากนะคะภาพนี้
เป็นดังมากครับก็
เป็นมาโมนาลิซาเมืองเมือง
โมนาลิซาเมือง
เมือง
ไทย
ล้านนาเออใช
รอง
<laughs>
<laughs> ก็มีเป็นเป็นเอกลักษณ์ก็เลยคนคนจังหวัดจังหวัดแพร่ก็เลยรณรงค์ให้ว่าผู้หญิงเมืองแพร่เนี่ยคืออีนางสีเวย
่
อ่
อ
ก็คงจะเป็นลักษ
ื
า
ณะของผู้หญิงที่เก่งทำอะไรรวดเร็วนะครับว่าสีเวยนี่รวดเร็ว
ม
อื
อ
เห็นไหม
ื
ม
ก็เป็นผู้หญิงไฮเปอร์ประมาณนี้นะครับครับก็
มคล่องแคล่วอย่างนี้ใช่ไหมคะเออ
อืม
เป็นเอกลักษณ์ผู้หญิงเมืองแพร่
ครับ
ค่ะ
จะเห็นว่านอกจากจิตรกรรมด้านล่างก็ยังมี
ค่ะ
ในห้องนี้เราจัดแสดงอยู่สองเรื่องเรื่องภาพจิตรกรรมกับของใช้ในภาพจิตรกรรม
ค่ะ
อ่
อ๋อ
ในภาพ
า
ของ
จิตรกรรมเราก็จะดูว่าเออจิตรกรเขาวาดอะไรไว้บ้างเนาะ
ค่ะ
เราก็ดูว่าอุปกรณ์ที่เขาวาดมีอะไรบ้างส่วนใหญ่เราก็จะได้ของพวกนี้เป็นเครื่องเขินกับ เครื่องเงินนะครับที่มันจะ
อื
ค่ะ
มีอยู่ปรากฏในภาพจิตรกรรม
ม
อืมก็จะมีน้ำต้นคนโท
เป็น อืม
ครับ
ต่างๆเนาะแอปต่าง
คนโทต่างๆและเป็นเครื่องเขิน
ของพวกนี้อาจารย์สะสมพร้อมๆกับผ้าเลยใช่ไหม
พร้อมๆกับผ้าแล้วก็เราก็ไปส่วนใหญ่ก็จะไปตามชุมชนที่เราเคยได้ผ้านั่นแหละครับและชุมชนที่มีของพวกนี้เยอะที่สุดก็คือตำบลห้วยอ้อก็คือตำบลที่ผมอยู่ที่
ๆอืม
อ๋
วัดศรีดอนคำ
อ๋อ
อ
เพราะวัดศรีดอนคำมันเป็นวัดที่พระนางจามเทวีมาสร้าง
เหมือนเป็น
อ๋
เนาะ
อ๋อเหมือนเป็น
เป็นวัดหลวง
อ
center ของอำเภอเลยใช่ไหมคะ
เป็น center ครับอย่างภาพชุดนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่าอย่างผู้หญิงล้านนาเราเนี่ยเวลาเข้าไปงานงานศพหรืองานขาวดำก็ไม่ได้นุ่งขาวดำนะเมื่อก่อนเนาะ
ค่ะ
อาจจะนุ่งผ้าซิ่นสีฉูดฉาดเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อืมอันนี้
อ๋อเป็น
นี่ไง
นุ่ง
สีสัน
เป็นหลักฐานเลย
สิ้นตีนจก
ต่างๆอ๋อ
ฮะ
นุ่งสิ้นตีนจกเลย
ตีนจกไปอันนี้ตอนตอน่ทำบุญบังสุกุลอยู่เนาะ
ใช
อ่า
ก็ยังนุ่งตีนจกสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับวิธีไว้ไว้ทุกข์ของคนล้านนาสังเกตผู้หญิงที่นุ่งซิ่นตีนจกร้องไห้อยู่เนี่ย เขาจะปล่อยผมลงสยายผมเนาะ
อืม
อ๋อ
อืม อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็เป็นหลัก
หลัก
เป็น
ฐานทางประวัติศาสตร์เลย
ฐาน
อืม
น่าสนใจ
ก็ทีหลังมาเราก็จะเห็นงานวัฒนธรรมทางเหนือเราที่ว่าเวลาไปงานศพก็ไม่ได้ขายมาขาวดำเนาะ
ค่ะ
ก็จะนุ่งสีสุดฉูดฉาดกัน
อืม ใช่ใช่
ค่ะ
การให้เกียรติของการไปงานศพเท่าที่ผมจำได้นะคุณพ่อเป็นร้านถ่ายรูปไม่เคยมีรูป
ค่ะ
เคยมีรูปในงานศพนี่ฮะ ใส่เสื้อผ้าลายดอกแล้วก็ถามว่าทำไมลายดอกเขานิยมใส่ผ้าใหม่
อืม อื
เสื้อใหม่ผ้าใหม่เพื่อเป็นการให้เกียรติกับเจ้าภาพครับ
ม
อ๋อ
เอาดี
มันเลยเป็นวัฒนธรรมเราเวลาเรามีงานปอยงานต่างๆเราจะต้องเตรียมเสื้อผ้าใหม่เนาะ
เสื้อผ้าใหม่เออค่ะน่าน่าแสดงว่าสีขาวดำเนี่ยอาจจะมาช่วงหลังที่มีความเป็นสากลเข้ามา
ใช่ไหมครับ สีขาวขาวมาจากจีนเนาะดำมาจากฝรั่งส่วนนึงก็คือเนี่ย
อ่ามา ใส่เสื้อ
เสื้อเมืองรองเห็นไหม
อืม
ก็เป็นแบบเชียงแสนเนาะ
อื ม
อ่า
ครับ
อ๋อเสื้อ
ตัว
เป็น
เชียงแสนแบบ
นี้ก็
เสื้อเสื้อปัดเสื้อ
ที่คุณปีทำ
ใช่แล้วเป็นเสื้อปักครับผมได้มามีคนบริจาคให้ผมหกผืนที่นี่เนาะ
อืม อ่
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญคือคอหายไปหมดเลย
า อ๋อแกะคอ
แกะ
คอเป็น
ออก
ออกไปหมดห้าคอ
ทองเงี้ยเหรอคะแกะไป
คอหาย
อ๋อ
แกะไป
เหลือแต่ตัว
เออเออ
ขาย
ไปทั้งหกผืนที่ครบหมดเลย
เออแปลก
อ๋อ
แล้วก็ถามบอกว่านี่เขาลอบไปขาย
จังเลย อ๋อ
คนที่ให้นี่ก็เป็นนามสกุลนามสกุลโลหะแล้วที่นี่คนเมืองรองนี่จะเป็นเมืองที่มีเหล็กเยอะ
ค่ะ
สายตระกูลที่เป็นเชื้อเจ้านี่จะนามสกุลโลหะกิจโลหะบ้างอะไรครับ
เห็นเห็นหันมามองทางนี้เมื่อกี้แอบเห็นป้ายดาบเหล็ก
นี่ไงดาบเหล็ก
ดาบเหล็ก
ลอง
รอง
รองครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอีก
ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อำเภอรองเรามีอยู่เก้าตำบลตำบลหนึ่งชื่อตำบลบ่อเหล็กรอง
อ่า อ๋
อื
ทีนี้
ม
อ
เหล็กรองที่อำเภอรองเลยมีความเชื่อว่าหนึ่งไม่เป็นสนิม
อื
ค่ะ
สองแล้วก็เหล็กตัวนี้สามารถม้วนงอได้
ม
โอ้
โอ
มีค้วามพิเศษ
เพราะเมื่อก่อนคนเมืองรองเนี่ยนะครับเวลาเขารับแขกเนี่ยเขาจะรับแขกด้วยเคี่ยนหมากสองชั้น
ค่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าคุณตีมาเนี่ย
อืม
มาจากเชียงใหม่เดี๋ยวผมก็ต้องเอาเคี่ยนหมากสองชั้น ไม่ใช่ว่าจะให้เกียรติสูงส่งอะไรเอาแอบเอาดาบไปม้วนซ่อนไว้ข้างใน
อ๋อเหรอ
อ๋อเผื่อเกิดอะไร
ชั้นที่สอง เผื่อว่าเป็น
เกิดอะไร
ขึ้น
ศัตรูแล้ว
อ๋อ
ขึ้น
มาปล้นกันนะคนเมื่อก่อนเนาะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่าโอ้โห
โอ้
สิ้นตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมเราได้มาจากแม่ค้าคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่เขาเป็น เป็นข้าหบดีคนเชียงตุงครับแต่ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้ครับตัวสิ้นนี้หลุดหมดแล้วเหลือทองคำประมาณสามเมตรแล้วผมก็มาเลาะตัวทองคำออกมามาทอเข้าไปใหม่ฮะ
อ๋
ทำเส้นยืน
อ๋อ
อ
ใหม่ครับก็เลยดูเป็นสิ้นเก่าที่สมบูรณ์เนาะ
สวยมากเลยค่ะอาจารย์
อืม
ครับ
ค่ะตรงตรงลายปัก
ลายปัก
ลายปัก
ก็คือเป็นแบบนี้มาเลยตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยครับ ลายปักก็ซ่อมนิดหน่อยครับ
อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานผ้าเมืองรองไหม
ตำนานผ้าเมืองเราเป็นตำนานที่เราทำโปรโมทพอดีมันมี ผ้าตัวนี้ดังมันก็มี นักประพันธ์หลายคนก็แต่งนิยายผ่านผ้าผืนนี้ว่านางเอก
อ่า
จะต้องนุ่งผ้าลักษณะนี้เช่น ลอยไหมอะไรเป็นต้น
รอยไหมใช่ไหมคะ
คุณแอปทักษะ
ใช่นี่
แอนทักษะ
ออนใช่
ก็จำจำ
ออน
ใช่
ผ้าสิ้นแบบนี้ได้จากเรื่องรอย
แบบนี้ได้
จากลอยไหมครับ
ไหมค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ในส่วนนี้ก็จะเป็นผ้าสิ้นที่ชาวเมืองรองบริจาคให้เรานะครับ
อือหือ
ก็จะเป็นผ้าสิ้นที่อายุประมาณสองร้อยกว่าปีครับ
อืม
สวยจังเลย
เอ่อ ในฐานะที่เป็นคนแบบว่าที่ดูเกี่ยวกับผ้าครับอาจารย์ก็เลยอยากจะสอบถามอาจารย์ว่า เวลาเราดูผ้าสิ้นเมืองรองเนี่ยมันมีเอกลักษณ์หรือว่าความแตกต่างจากแหล่งอื่นๆอย่างของแม่แจ่มของเชียงใหม่ยังไง
ของของของอำเภอรองมันจะเน้นที่เหลืองกระแดงเยอะเนาะ
อ่า
แม่แจ่มตีนจะต้องแซมขาวเยอะ
อาใช่
ใช่ไหมฮะ
ๆ ๆ ครับ
ดูปุ๊บแม่แจ่มจะรู้แล้วก็เส้นของแม่แจ่มเนี่ยจะหนากว่าเมืองรอง
หนา แน่นอา
อ๋อ
เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศเขาหนาวกว่าไหมเขาใส่เส้นฝ้ายเข้าไป
อืม
อืมอาอาจจะมี
เยอะ
ใช่
ส่วน
ของเมืองรองจะบางเบา
อยู่บนดอย อา
ครับ
เออ
แล้วที่ที่แปลกคืออย่างสิ้นเมืองรองในลายจะไม่ได้กำหนดว่ามีกี่ลายมันจะเป็น infinity ลายเนาะมันจะเยอะไปหมดแต่เราจะจำได้ก็คือฟอร์มของมันนะครับ
ก็คือ
อ๋อ เหมือนกับใครครีเอต
เท่าเท่าที่
อะไรก็ทอขึ้นมาได้เลย อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ครับ
เท่าที่อาจารย์เคยเก็บรวบรวมมาเนี่ย จะ เอ่อ ที่ค้นพบเนี่ย ตอนนี้มีประมาณกี่ลายครับของอำเภอลอง
นับไม่ได้เลยครับ
โอ้โ
อื
ใช้คำ
ม
ฮ
ว่านับไม่ได้เนาะเพราะอย่างพวกนี้ก็ไม่ซ้ำกันสักลายหนึ่งแต่ทีนี้คนเมืองเราจะเก่งก็เอาเอาตรงนั้นมาใส่ตรงนี้สลับไปสลับมาไงครับ
โอ้โฮ อืม
อืม ก็คือแล้วแต่ช่างทอว่าอยากจะทอแบบไหนก็ทอขึ้นมาเลยไม่ได้ซ้ำแบบ
ครับ แล้วแต่ช่างทอ แล้ววิธีเรียกลายผ้าสิ้นเนี่ยเขาก็เรียกไม่เหมือนคนอื่นไม่ได้เรียกว่าผ้าผืนนี้ลายอะไร
อืม
ผ้าผืนนี้มีลายอะไรบ้าง
อ๋อ
อื
ค่ะ
ม แสดงว่าช่างทอเมืองรองเนี่ยมีความเป็นศิลปินสูง
อ๋อ
สูงครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีผ้าผืนนี้เนาะลายโคมยี่เป็งเนาะ
อืม อ๋อ
ผมก็ถามเขาบอกว่าทำไมเขาทอผ้าไม่เท่ากันมันทอผิดหรือเปล่าเห็นไหมครับ
อืม
เออ
ช่องอะไรก็ไม่เท่ากันเนาะ
อ๋อลายโคมยี่เป็งสวยมาก
อ๋ออ๋อๆ ค่ะ
สวยไหม
โอ้โฮ
อา
ครับ เขาก็บอกว่าโคมเวลามันปักอยู่ลมพัดเนี่ยมันจะแกว่งไม่ใช่เท่ากัน
อ
อ๋
เอื อ
ม
อ
แล้วคนเดี๋ยวนี้ทำเท่ากันหมด
เออ เราอะนึกไม่ถึงเลยนะ
นึกไม่ถึง
นึกไม่
เออ
ใช่นึกไม่
ถึงอ่ะอย่างการเรียกชื่อผ้าเนี่ยเห็นไหมครับอย่างไงตัวเนี้ยเนาะเราดูก็ไม่รู้คือลายอะไรเนาะแต่ถ้าปิดไปครึ่งหนึ่งมันจะเหมือนนกเนาะ
อืม อื
อ
อันนี้ภาษาพื้นืบ้านเรียกว่า
ม
ม
นกแงงเงา
อ๋
อ
หมายถึงว่านกส่องกระจ
อ
๋อส่องกระจกดูตัวเอง
กตัวเอง ไม่ใช่ไม่ส่องก็ดูเงาตัวเองในน้ำเนาะ
ดูเงาตัวเองใน
ค่ะ
นี่นะฮะเจ๊กฮะ
น้ำ ใช่แล้วมัน
นี่คือ
แล้วมัน
อ๋อส
เงา
สลับกัน
สะท้อน
สลับกัน
สะท้อนนี่นกแงง
ใช่
ค่ะ
เงาเนี่ยฮะ
อ
อ๋
ครับ
า
อ
และ
อย่างตัวนี้ครับตัวนี้กับตัวนี้เรียกลายเดียวกันนะข้างบนนี้นะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะไม่เรียกลายตรงกลางนะครับเขาจะเรียกลายประกอบเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเนาะ
ครับ
เขาจะเรียกลายงูห้อยเส้า
อ
อ๋อ
นี่ฮะ
า คือมัน มันเหมือนง
เป็นเหมือนงูที่ห้อย
ู
คำว่าห้อยเส้าคือไม้เส้าเนี่ย
อ๋
ค่ะ อ
เขาจะตัดคำ
อ
ืม
บางคำออกงูห้อยเส้าหมายถึงว่าไม้เส้าบางทีเราไม่ได้ไปสอยผลไม้แล้วก็มาวางขวางไว้ตากผ้าเนาะ
อาๆ
อืม แล้วมันก็มาห้อย
ถ้าคิดถึงงูพัน
ๆ อ๋
อ๋
นึกออกไหม
อเก็ตเลย
อ
เก็ต
อา
ใช่
เลยนะเนี่ย
เหมือนเลย
ใช่ครับ
งูห้อยเส้าออกมาใช่เลย
เหมือนเลยค่ะ
เออๆ
ครับ
เหมือนเลยค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเอกลักษณ์อีกอย่างของอำเภอลอง ก็คือตัวนี้
ก็จะมีการทำหมายสิ้นเนาะ
ไหมซิ่น
อ
ก็คือเหมือนลายเซ็นคนทอนะครับแต่ละผืนก็จะไม่เหมือนกัน
ืม ค่ะ
อา
ที่เหมือนกันมันก็จะมีจุดเล็กๆไม่เท่ากันอีก
ค่ะ
อืม
มันคล้ายๆ คิว อาร์ code คนปัจจุบันนะครับเนาะที่จะ
อืม
อ๋อเหมือนอันนี้เนาะไม่เท่า
มีจุดเนี่ยฮะ อันนี้คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันครับ
เหมือนเป็นลายเซ็นคน
อา
อันนี้คือพิเศษขึ้นนะครับคนมีฝีมือก็จะ
ทอ
ค่ะ
ใส่ลูกเล่นเยอะขึ้นเนี่ยครับพวกนี้ครับ
โอ้โฮ
อื ม
หลากหลายวาไรตี
อันนี้ก็จะเป็นเมืองเดียวที่อาจจะว่ามีเยอะที่สุดเนาะที่อื่น
เออ
ค่ะ
ก็จะมีบ้างแต่ก็แซมๆกันครับ
ใช่ๆใช่ครับ
ค่ะ เนี่ยถึงบอกว่าที่นี่คือแหล่งทอผ้าซิ่นตีนจก ที่ใหญ่ที่สุด
ที่ใหญ่ที่สุดของภาค
ของ
แล้ว
เหนือตอน
ภาคเหนือครับ
นะคะ
บนใช่กล้าพูดได้เพราะว่าตอนนี้สินค้าหลักที่ที่
ที่จำหน่ายกันในท้องตลาดนะคะเป็น
นะ ใช่ก็มาจากอำเภอลองจังหวัดแพร่
แล้วมันมามันมีหลายระดับหลากหลายเนาะมันคน
ใช่ใช่
ค่ะ
บริโภคก็สามารถเลือกซื้อได้ง่ายครับ
เลือกซื้อได้ใช่
ค่ะใช่
คนที่งบน้อยก็ม
ก็มี
ี
เออก็มีแบบราคาหลักร้อย
ผมว่าเรื่องนี้คนเมืองรองเก่งตรงที่ปรับตามตลาดได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันถ้าใช้เทคนิคเดิมเนี่ยโอกาสคนจะใช้ผ้านี่ยากละใช่ไหมครับ
ใช่ยากยากเพราะ
ใช่
พอยกตะกรอขึ้นมาช่วยปุ๊บเนี่ยดูไม่รู้แล้วทีนี้
ว่า เออใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าถ้ารอแต่ว่าวิธีโบราณที่เป็นการจกขนเม่นเนี่ยบางที
ใช่ อืม
ฮะ
เนี่ยกว่าจะทอได้หนึ่งผืนเนี่ยนานใช่ไหมครับ
แล้วการสืบทอดจะยาก
จะยาก
ค่ะ
แต่พอเขาเขา
เออ
แต่พอมีเยอะ
เก็บตะกอเป็นปุ๊บเนี่ยพอเขามีทักษะดีขึ้นเขาก็ไม่ต้องเก็บแล้วเขาจะเก็บขน
ค่ะ
อืม
เม่นตามทีหลังได้
อ
เอื
เนี่ยผมว่ามัน
ม
อ
เป็นการสืบทอดให้อยู่ได้
ใช่แล้วช่วยทำให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ง่าย
เนาะ
ได้ง่าย
ใช่
ด้วย
ขึ้น อันนี้ต้อง
เพราะว่า ค่ะ
ต้องต้องชื่นชมพระพันปีเนาะที่ท่านมาสนับสนุนตัวนี้ให้กับชุมชน
ใช่ที่ท่านมา
ค่ะ
ที่เมืองรอง
อืมโครงการศิลปา
ค่ะ
คนศิลปาชีพครับ
ชีพ
ค่ะ
ทำให้มีการเก็บตะกอเป็นแล้วก็สามารถพัฒนาได้ถึงวันนี้ครับครับ
อืม อืม อืม
อืมซึ่ง ซึ่งผ้าซิ่นเมืองรองเนี่ย ถ้าเกิดหลายคนที่ชอบซื้อผ้าซิ่นก็จะเห็นว่ามีตั้งแต่ราคาหลักร้อยนะคะซิ่นตีนจกเนี่ยนะคะ
ครับ
ไปจนถึงหลักเป็นแสน
ใช่ครับ
นะแล้วแต่ว่าใครจะเลือก
ใช่ใช่
ชอบแบบไหน มี
ใช่
ใช่ใช่
กำลังเท่าไหร่นะคะ
ครับ
อืม
ได้ทุกคนจริงๆ
ส่วนตู้นี้
อืม
ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ที่เจ้านายในเมืองรองเคยใช้ผ้าพวกนี้อยู่
เป็น อืม
มาช่วงหลังระบบเจ้านายล้มเลิกเนี่ยคนที่นี่จะไม่กล้าใช้ผ้าที่ทอด้วย
อืม
ไหมเงินไหมทองแล้ว
อ
อ๋
ก็เป็นผ้าไหม
ืม
อ
ก็คือเป็นลวดลายเหมือนกันแต่ว่าเพิ่ม
ไม่ วัสดุที่ใช้ไม่กล้าเพราะอาจจะหนึ่งแพงกว่าเนาะ
เออ
สองก็คือไม่เทียบเจ้าเทียบนายเนาะ
อ
เขาก็เก็บผ้าพวกนี้เป็นแม่โพธิ์ศพครับ
ืม อ๋อ
แล้วเวลาขึ้นยกยุ้งข้าวครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาผ้าพวกนี้ขึ้นยุ้งข้าวก่อนที่จะเอาเมล็ดพันธุ์พืชข้าขึ้นครับอันนี้ก็
อืม
อืม
เป็นเรื่องเล่าของเมืองรองที่ว่า
สวยมาก พอเป็นของลวดลวดลายของเจ้านายจะสังเกตว่ามีดิ้นเงินดิ้น
สวยทุกผืน
ดิ้นทองแล้วก็วัตถุดิบก็จะเป็นไหม
เอ ดิ้นทอง เออ
เพราะฉะนั้นเจ้านายเมืองรองเนี่ยมันไม่ได้เป็นเจ้านายเหมือนเชียงใหม่เนาะเป็น
ค่ะ
อืม
เจ้านายพื้นบ้านอยู่
อืม
ก็ยังมีความเป็นคนเมืองคนพื้นบ้าน
อืม
เพราะบางทีเราเราดูในหนังในละครในบ้านเจ้านายก็จะเป็นวังไปเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
จริงๆมันคือกระต๊อบใหญ่กว่าคนอื่น
ใช่
<laughs> อาจจะมีเสาเป็นไม้แทนที่จะเป็นไม้ไผ่
<laughs>
<laughs> ใช่ครับอาจจะ
เหมือนของชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม้ไผ่พื้นบางส่วนก็เป็นไม้สักบางส่วนก็ยังเป็นฟากซับอยู่อะไรเงี้ยื
เป็น อ ม
ครับ
ส่วนตู้นี้เห็นบอกว่าเป็นอีกหนึ่งผืนที่เป็นไฮไล
ทีนี้
เป็นไฮไลท์ครับตัวนี้ก็เป็นซิ่นที่ได้มาจาก
ท์ของที่นี่ ครับผม
คนคนคนบ้านดอนทรายก็อยู่ติดวัดศรีดอนคำเนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าตระกูลเข้ามาจากเมืองเชียงแสน
อ๋อ อ๋
อืม
ครับ
อ เห็นอาจารย์เขียนว่าเป็นพญาสิ้น
เป็นพญาผ้าสิ้น
เลยอืม
พญาผ้าสิ้นก็ตามความเชื่อของคนล้านนาเนาะอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นเนาะ
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นพญาเพราะเทคนิคการทอไหมครับ
มีหลากหลายเนาะครับ
ใช่ครับมีจกมีมัดมีมีขิดเนาะ
ใช่ซึ่ง
ครบถ้วนอยู่ในผืนเดียวครับตัวนี้ที่ผมมาทดลองทอแล้วผมไปตัดมัดหมี่ออกเนี่ย
ซึ่ง อ๋อ
ที่อยู่ชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเนาะ
อ๋อที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมกัน
เดี๋ยวเราไปชมดูชั้นล่างนะครับ
ครับผมครับ
ครับทีนี้ก็เป็นชิ้นตระกูลเชียงแสนเหมือนกันครับ
อืมนี่ก็เป็นพญาผ้าซิ่นเหมือนกันจะสังเกตว่าลวดลายอ่าด้านในจกเนี่ยละเอียดมาก
ครับ ละเอียดเลยครับ
อืม
ทดลองให้ชาวบ้านแกะตอนนั้นใช้เวลาสองปีเสร็จ
โอ้โห
แต่ตอนหมายถึงไม่ได้ทำทุกวันเคร่งเครียดเอาอารมณ์ก็ด้วยเนาะ
อารมณ์ใช่ใช่ใช่
แล้วเราเราไม่ได้คิดบอกว่า ผืนนี้จะให้เท่าไหร่ไม่ให้เท่าไหร่ไงฮะ
อืม
แล้วก็บอกก็ทำตามสบายเสร็จเมื่อไหร่ก็มาคิดเงิน
อ
เขาก็ทำเกือบสองปีเสร็จ
ืม
เท่าที่ทราบเขาทำได้สามชิ้น
โอ้โห
เพราะผ้าผ้าชุดนี้เป็นผ้าที่มีสองตะเข็บไงฮะ
เออ เออ
เท่ากับอีกครึ่งหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้ครับเพราะเจ้าของก็เสียไปแล้ว
เอาเหรอ
อ๋อ
ปรากฏว่าได้แค่ครึ่งเดียว
ได้ได้สองชิ้นกับครึ่ง
สอง
ได้สังชีกับอีก
หนึ่งได้ผืนครึ่ง
อีกครึ่งหนึ่ง
ผืนครึ่งครับ
ครึ่งนึงไปไหนไม่รู้
ต้องไปตามหากัน
ครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อเมืองรองที่ได้คอมาผืนเดียวอีกอีกหกผืนนี่อยู่ข้างล่าง
อา
ที่ไม่มีค่อนะครับ
โอ้สวยมากเลย
ครับ ครับ
สวยมากๆเลยที่
ครับ จริง
ที่เขาเอาไปทอกันยุคนี้ก็คือเลียนแบบ
ๆอ่า เรียนแบบจากเสื้อโบราณ
ของจากเสื้อโบราณ
ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้
ในส่วนนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบผ้าซิ่นตีนจกที่มีแหล่งต่างๆในประเทศไทยเท่าที่ เราหาเจออยู่นะครับ แล้วก็มีสองชาติพันธุ์ที่ทำก็คือไทยยวนกับไทยลาวเนาะครับ
อืม
ก็นี่อาจารย์ดูแม่แจ่มก็จะมีสีขาวเยอะเนาะตรงตีนก็จะแซมด้วยสีขาวเยอะ
ครับผม อืม ใช่เอกลักษณ์ของแม่แจ่มเขาจะชัดเจนนะครับ
ของแม่แจ่มครับชัดเจนครับ
อันนี้ของลำลำป
ลำปาง
ลำปางครับ
าง
อันนี้ก็ลำปางครับ
ลำปาง
อันนี้ของน่านนะฮะนาน้อยน่าน
น่าน คูบัว
ครับ
นะครับลับแลแล้วก็มีกลุ่มลาวด้วย
ลาวใช่ครับ
บ้านบ้านพี่เมืองน้องกันโหแสดงว่ามาที่นี่ที่เดียวนอกจากได้ดู ผ้าซิ่นตีนจกของอำเภอลองแล้วก็ยังได้เห็นผ้าซิ่นตีนจกเอ่อของกลุ่มไทยยวนของกลุ่ม
ค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบผ้าต่างๆ
อื่นๆด้วย
ในแหล่งต่างๆให้ให้ให้ชุมชนที่นี่มีการเปรียบเทียบกันนะว่าจุดเด่นจุดด้อยแต่ละที่ต่างกันยังไง
อืม อืม
ค่ะ
เขาจะได้มี แรงบันดาลใจการพัฒนาผ้าเพื่อจะทำการตลาดได้ทั่วไปครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆก็ดีสำหรับผู้ที่มาชมด้วยเพราะว่า
อืม ใช่
เวลาอย่างอย่างคำถามหลายๆอย่างหลายๆครั้งเวลามีคนถามมักจะถามแบบผ้าซิ่นที่ไหนแล้วมันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยทีนี้มาที่เนี่ยจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยเพราะว่า
ครับ
ใช่เพราะว่าเทียบให้เห็นหมดเลย
เทียบให้เห็นกัน เป็นผืนๆเลย
แล้วก็ยิ่งละ เขาก็ถามอยู่ว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนลาวกับคนคนไทยยวนทอเนาะ
ค่ะ
เราตอนนั่งดูนี่จะรู้นะว่าใครเป็นไทยใครเป็นลาว
อืม อื
เพราะอย่างไทย
ม
อืม
ยวนเวลาทอผ้านี่ผ้าจะกลับด้านเนาะ
อ
ค่ะ
ลายจืริงจะอยู่ข้างล่าง
ม
ถ้าชาติพันธุ์ลาวเนี่ยก็จะเป็นลายถูกต้องอยู่ด้านบน
อืม
อื
อื
เพราะฉะนั้นจบ
ม
ม
เมืองรองในด้านผิดมันถึงสวยงามไงครับ
อ
อื
มันถึงเรียบืร้อยหมดครับ
ม
ม
ใช่ครับ
มาถึงอีกตู้หนึ่งนี่
ครับอีกตู้ตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะครับ
สวยมาก ค่ะ
เป็นผ้า ปัก โดยกลุ่มตระกูลของเจ้าบัวไหลถวายให้กับวัดสุเม่นครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นผ้าห่อพระธรรม
อ
ก็คือผ้าห่อคัมภีร์แล้วคนภาคกลางก็จะเลือก
ืม
ตัวนี้เราสังเกตได้ว่าผ้าที่ปักทั้งหมดเนี่ยผ้าพื้นเป็นหม้อห้อม
อืม
แต่วัสดุทั้งหมดเนี่ยครับดูเป็นเจ้าเป็นนายก็เช่น
อืม ค่ะ
ไหมเงินไหมทองที่ปักเข้าไปก็จะเป็นไหมที่นำเข้าจากต่างประเทศหมด
อ๋อ
ลวดลายก็ละเอียดมาก
หา
ใช
ครับ
ลวดลายก็ทั้งหมด
่
ทั้งหมดปักถวายให้วัดสุเม่นประมาณสิบสองผืน
โอ้โ
อ๋
มาอยู่ที่เมืองรอง
ห
อ
ในเก้าผืน
เก้าผืน
โอ
แล้วก็
แล้ว
้
ตอนนั้นเราหาได้เก้าผืนเองแล้ว
อีกอีกสามผืน
อยู่วัดสะแล่งแปดผืนอยู่ที่ผม
อ๋
อ๋อ
นี่ผืนหนึ่ง
อ
แล้วอีกสามผืนยังอยู่ที่วัดสุเม่นอยู่
อ
อ๋อยังสามารถไปชืม
มไปชม
ไปชมต่อ
ได
ได้ ที่วัดสะ
ได้
้
แลงก็ไปชมได้
ตัวนี้เราก็จัดการตู้นี้มันก็จะเล่าถึงว่าคุ้มเจ้าหลวงแล้วเราก็เป็นบูรณาการการท่องเที่ยวเนาะให้ไปเที่ยวคุ้มเจ้าหลวงวัดสุเม่น
อืม อ
อ
แล้วก็โยงไป
ืมื
ม
ถึงวัดศรีดอนคำได้
อ
อื
นะครับ
ืม
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นภาพปักที่สื่อถึงความเป็นเมืองแพร่ค่อนข้างจะชัดเจนครับ
ม
อืม
ค่ะ
ครับผม
สวยมากละเอียดมาก
ครับ ส่วนชั้นล่างเราก็เอาภูมิปัญญาจากผ้าชั้นบนทั้งหมดเนี่ยนะครับมาทำผลิตขึ้นเพื่อการถ่ายทำละครภาพยนตร์แล้วก็มีการผลิตขึ้นเพื่อประกวด
ค่ะ
โอ
ต่าง
อ
เคแล้วล่ะ
ๆที่ได้รางวัลหืลาก
ม
งั้นเดี๋ยวอี
หลายนะครับ
พี ต่อไป
อี พี ต่อไปก็จะ
มอบหมายให้พี่อ้อมพาไปชม
ได้ค่ะ จะพาไปชม พาทุกคนไปชมข้างล่าง แล้วก็จะไปพูดคุยกับอาจารย์ด้วยนะคะ
ได้ครับ
ครับ
อี พี หน้าส่วน อี พี นี้ จบไฮไลท์กันตรงนี้เลยนะคะสวยมากๆ
ใช่ครับ
แล้วก็นะอีกครั้งหนึ่ง ประชาสัมพันธ์ ใครที่มีโอกาส
ต้องตามต่อ
ใช่ ตามต่อใน อี พี หน้านะคะ ว่าจะมีอะไรเด็ดๆให้ชมกันบ้างนะคะ ส่วน อี พี นี้ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
ขอบพระคุณครับขอบ
ครับ